น้องมามาพี่น้อง มาเด้อนี่นะคะส้มตำกุ้งสดนะคะพี่น้องมาตำซั่วเด้อพี่น้องวันนี้ตำซั่วเด้อ ตำซั่วกุ้งสดเรามาแล้วนะคะช่ำๆนะคะ ช่ำๆเยิ้มๆพี่น้อง มาว้าย พี่น้องเอ้ย ความแซ่บนะคะ มา พี่น้อง นี่นะคะ ส้มตำนะคะส้ม ตำซั่วกุ้งสดพี่น้องนี่นะพี่น้อง ใส่ไข่เค็มด้วยเนาะนี่ ไข่เค็มนะคะไข่เค็มด้วยพี่น้อง นี่นะคะไข่เค็มหนึ่งใบนะพี่น้องใส่ไข่เค็มหนึ่งใบเด้อพี่น้องมา เห็นบ่ละหมูเจ้าเห็นบ่ละหมูเจ้า ก้อยบอกแล้วบ่เชื่อนะ เมนู Bai Buriram นะคะกินบ่คือพายนี่พี่น้อง หมูทอดใหม่ๆแซ่บๆนะพี่น้องฮ้อนๆนะพี่น้อง หมูทอดเด้อหมูทอดนะทอดในหม้อไร้น้ำมันเนี่ย อร่อย